สวัสดี FC สนามเพชรบ้านแพง FC อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC พลังเงียบทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดต งานเนาะงานกฐินที่บ้านอีหลาวันกฐินที่บ้านหนองคูในวันที่ 30 เนาะมื้อนี้อีหลาก็เดินทางมื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นมาทัวร์ทางกทมเนาะแล้วก็ที่บ้านหนองคูก็เพิ่นก็อัปเดตงานไปหน่อยก็อัปเดต การจัดกฐินเนาะ ก็มีชาวบ้านมีพี่น้องมาซอยกันเนาะจัดงานจัดก่อนกฐินกำลังแบบ เขาเรียกทำอะไรนะมันเหมือนพุ่มๆเนาะบางคนก็เรียกธงเนาะเพิ่นกำลังพากันซอยเฮ็ดกันอยู่ที่บ้านอีหลาเพื่อสิจัดงานในวันที่ 30เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศบางช่วงบางตอนที่เพิ่นมาซอยการจัดงานกันจ้า
กดครับมัน เฮ็ดประกอบไปครับเพิ่นก็มา รวมกันแล้วนะครับ นี่มีแต่สาวๆเรือน้อย ว่าเป็นสาวน้อยอันนี้ไม่สาวเรือน้อยนะป่าเนาะ มีแต่สาวเรือน้อย
โอ้ยสาวเหลือมากค่ะ
เอาสาวเรือมาก
จ้า
จะเพิ่นก็จัดเตรียมของประกอบในขบวน
มันเห็นมาสองอัน
นี่ครับเครื่องที่มันประดับไปครับ เขาเอิ้นหยังผมก็บ่ฮู้คือกันครับบ่เคยเฮ็ดอันนี้ เพิ่มเห็นนี่นะครับเพราะว่าปกติไม่เคยเป็นเจ้าภาพงาน นั่นกฐินทุกเทื่อครับ นี่ครับเป็นแบบนี้ครับ ก็สวยดีเหมือนครับสวยสวยมากเลยครับเป็นงานละเอียดใช้เวลาทำมากๆเลยครับ นี่ครับที่ออกมาหน้าตาประมาณนี้ครับผมก็บ่รู้ว่าเอิ้นอิหยังครับ จะเป็นดอก เป็นใบโพธิ์เป็นอหย่างต่ออหย่างประมาณนี้นะครับผม
เอาอีกแล้ว
นี่ครับ แล้วก็มาไอ้แล้วไปก็มาห้อยมาแขวนมาแยกไว้ ว่าอันใดแล้วบ่แล้ว
มัด
เขาเอิ้นหยังก็ป่าเรียกว่าอะไรนะอันนี้
ทุงเขาเรียก
ทุง
ทุง
ทุง ทุง
มันเป็นทอทุงเขาก็เรียก
โตทุงอ๋อเขาเป็นทุงทุง อ๋อครับทุงกับทุง นี่ครับ เสร็จแล้วเพิ่นก็ รวบรวมกันไว้นะครับ หลายแห่งแล้วก็เยอะแยะมากมายไก่กองครับผม นี่ครับ ประมาณนี้ที่นี่ทีมงานมีแต่สาวๆครับที่ทำครับ ประมาณนี้เลยนะครับ
ช่องพ่อช้างศรีสะเกษเด้อขออนุญาตคลิปจากช่องพ่อช้างศรีสะเกษสร้างบ้านเนาะแล้วก็วันที่ 30 มีบัตรกลุ่มปิดน้ำเด้อพี่น้องบัตรกลุ่มปิดราคา 59 บาทใครสนใจสิเข้าไปเบิ่งกลุ่มปิดก็สามารถทักเข้าไปได้ในไอช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเด้อทักเข้าไปที่หน้าเพจเพิ่นแล้วก็มีมาลัยวันกฐินบ้านอีหลาแสนแตกแล้วจ้า เมื่อคืนนี้แสนแตกนะที่ช่องพอการใช้เพิ่นไล่เนาะเมื่อคืนนี้แตกแสนแล้วจ้า มาลัยอีหลามาลัยวันบุญกฐินที่บ้านอีหลาแสนแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า
จบ แตกแล้วครับ แตกแล้ว โทรหาลูกสาวก่อน แตกมาลัยแสนแตกแล้ว เอาขอบคุณ FC หนึ่ง
ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ด้วยจ้าเด้อไองานบุญพ่อกรรชัยมานำอยู่แม่นบ่จ้า
คอยบอก
แม่น
โอ้ยบ่ได้ไปเด้วันที่30
อุ้ย
จะไปแต่วันปุ่น
ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ด้วยจ้า ขอให้พ่อพ่อแม่ FC ทุกคนเจริญรุ่งเรือง ยิ่งยิ่งขึ้นไปสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาร่ำรวยเงินทอง สุขกายสุขใจทุกๆคนเด้อจ้า
เดี๋ยวเอาไว้มาลัยเงินแสนนั่น
เอาจ้า
วันที่30ใช่ไหม
แม่นจ้า
แสนแตกแล้วเอาขอบคุณ FC
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC เด้อค่ะ ที่โอนมาไล่ให้หลายหลาขอให้พ่อพ่อแม่ FC ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยๆเด้อจ้าเด้อ
วันที่30พ่อไม่ได้ไปเด้
เอา
ตบมือให้กับFC ทุกๆคนที่สนับสนุน support อีหลาตลอดมาเนาะไม่ว่าจะทำอะไรไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เป็นเฉพาะกิจหรือไม่เฉพาะกิจพลัง FC นี่เหนียวแน่นเนาะเหนียวแน่นจริง ๆ เลยสำหรับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งไม่ว่าจะทำอะไร มีพลัง FC ให้การต้อนรับให้การ support อีหลาตลอดเวลาเนาะวันนี้เราก็เลยเอามาพูดถึงมากล่าวถึงให้ FC ได้ฟังกันวันนี้ใครยังมาติดตามฝากกดติดตามมานำเด้อค่ะเด้อกดติดตามแล้วก็กด Subscribe ไว้ด้วยมื้อนี้อีหลาแสดงอยู่โซนกรุงเทพเด้อพี่น้อง อาทิตย์นี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเข้ามาแสดงทางกรุงเทพใครอยู่ใกล้ตรงได้ก็ติดตามเด้อจ้าเด้อสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ